สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ออยก็จะมาบอกเล่าเรื่องราวก่อนวันสิ้นปีของญี่ปุ่นนะคะ ว่าคนญี่ปุ่นก่อนวันสิ้นปีนั้นทำอะไรกันบ้างในฐานะสะใภ้ญี่ปุ่นคนหนึ่งค่ะ ซึ่งธรรมเนียมและการปฏิบัติของแต่ละบ้านก็ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันทุกคนนะคะ เริ่มจากวันนี้น้องยูค่ะ ก็มาช่วยคุณแม่นะคะรดน้ำต้นไม้สวนผักริมระเบียงค่ะ ปีนี้แม่ออยก็ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ วันนี้แม่ออยก็พาเพื่อนๆมาลงสวนเก็บผักกันหน่อยค่ะ เพราะว่าตอนนี้กะหล่ำปลีก็รอให้แม่ออยมาเก็บแล้ว
ก็อันนี้ โหกะหล่ำหัวใหญ่มากกะหล่ำปลีนะได้เวลาเก็บแล้วหัวเบ้อเร่อเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บกะหล่ำอันนี้เดี๋ยวให้พี่บุญมาช่วยเก็บดีกว่า อันนี้ยังมีหัวหนึ่งหัวนั้นยังเล็กอยู่นะคะตรงนั้นเนี่ย下につんだよ。
どういうことかな？
こっち。うん。ใช่ใช่พี่บุญ
いい痛い。切れないよ。
切れない？こっちは？
硬いんだよ。
こっちこっち。ちょっと硬い。本当だ、硬い。ちょっとこっち。
こうやって取ろう。
で、どうしよう。
硬いんだよ。
มันแก่แล้วอ่ะงั้นไหนๆพี่บุญก็ ตัดจากนี้ได้ไหม พี่บุญต้องระวังหน่อย ตัดไป อย่างนั้นก็ได้ โอ้ได้
いけそう。
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เหรอพี่บุญนี่ใช่ใช่
おお。
できた？どのくらい大きいかな？
もう大きいね。
持ってる？ <laughs> หนักมาก
キャベツです。
ไหนๆก็เก็บกะหล่ำปลีแล้วเรามาเก็บ เซลเลอรี่ไปด้วยเลยนะคะ เซลเลอรี่มันเริ่มแก่แล้วอ่ะ ตัดใบที่มันอย่างนี้ออกไปบ้าง นะมันเริ่มแบบแก่นิดๆแล้ว นี่ อันนี้ไม่ค่อยแก่นะคะ อันนี้ทานได้ อันนี้ต้องเอาไปด้วย เดี๋ยวตัดใบล่างๆหน่อย ไม่ได้มาตัดเลยเซลเลอรี่ ก็ได้อยู่นะ เซลเลอรี่ที่ญี่ปุ่นก็ขายอยู่หลายบาทเหมือนกันนะเนี่ย มันจะได้ไม่รกนะคะ เก็บส่วนนี้ไปทาน ถ้าใบเหลืองๆก็ทิ้ง อันนี้ทานได้ เซลเลอรี่ได้เยอะเลย มันจะเริ่มเหลืองแล้ว มันใบล่างๆออกมาก่อน นี่ นี่ ก็ได้ celery กลับบ้านไปด้วยนะคะ โอเคได้ celery ต้นใหญ่มาก celery
ผักกะหล่ำปีนะคะ ที่แม่ออยเก็บมาจากสวนเมื่อกี้ก็นำมาเป็นนาเบะซุปน้ำเต้าหู้นะคะ สูตรหม้อไฟญี่ปุ่นที่ทำง่ายๆ มื้อนี้แม่ออยก็เน้นโปรตีนนะคะ มีเนื้อปลาแล้วก็มีถั่วแล้วก็มีผักกะหล่ำแม่ออยไม่ได้ถ่ายคลิปการทำเอาไว้วันหลังแม่ออยจะมาแนะนำสูตรนะคะ แล้วก็ถ่ายคลิปมาแนะนำเพื่อนๆกันค่ะ การทิ้งของญี่ปุ่นนะคะ ก็ไม่ได้ทิ้งกันง่ายๆค่ะ ของชิ้นใหญ่เนี่ยก็จะต้องดูว่ามีขนาดเกิน 30 เซนติเมตรหรือเปล่า แล้วก็เช็คทางเขตของเราด้วยนะคะ วิธีทิ้งก็อาจจะไปทิ้งที่ Green Center เลย หรือไม่เราก็อาจจะซื้อตั๋วที่เราใช้ในการทิ้งค่ะ แต่ถ้าเราทิ้งผิดนี่ให้ระวังนะคะ มีโทษจำคุกด้วย
ตอนนี้เราอยู่ Green Center นะคะ ก็มาทิ้งขยะกัน เนี่ยก็จะประมาณนี้ คือเรามาทิ้งก่อนปีใหม่ค่ะ เพราะว่าถ้าปีใหม่แถวนี้นะ คนจะมาทิ้งเยอะมากเลย มาทิ้งเยอะมากแล้วก็เราก็จะต้องรอแถวเป็นชั่วโมงเลยนะคะ แต่ที่นี่เราไม่ต้องจองก่อนล่วงหน้านะคะ เราก็มาทิ้งได้เลย เนี่ยถ้าเราดูเขาก็จะ พอเราเข้าไปเราก็ต้องเข้าไปทิ้งเองนะคะ เขาก็จะมีเขียนไว้บอกเนี่ยเราไปจอดรถ แล้วเราก็ต้องเอาของไปทิ้งของเราเอง เนี่ย ก็จะมีคนนะคะ เจ้าหน้าที่เขามาถามว่าเราทิ้งอะไรบ้าง ถ้าเป็นของบางอย่างเราก็ต้องเสียเงินนะคะ บางอย่างเราก็ไม่ต้องเสียเงินค่ะ ขึ้นอยู่กับของว่ามันเป็นชิ้นขนาดเท่าไหร่นะ ว่าเรามาทิ้งอะไรบ้าง เนี่ยอย่างตรงนั้นนะคะ เป็นฟุตงใช่ไหมเราค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาทิ้งกันเยอะมากเลย เขาก็จะกำหนดเอาไว้ประมาณว่าฟุตง3ผืนนะคะ ก็400เยน มาทิ้งโซฟาอะไรพวกนี้ด้วยนะ ตรงนั้นเห็นไหมคะ เนี่ยเป็นโซฟาฟุตงเก้าอี้อะไรพวกนี้ถุงกอล์ฟอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ
ธรรมเนียมญี่ปุ่นนะคะ ในการทำความสะอาดครั้งใหญ่หรือโอโซจิเนี่ยเราก็จะมีการทิ้งสิ่งของกันเยอะมากในช่วงปลายปีค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะแม่ออยสิ่งที่ สิ่งของที่ไม่ใช้แล้วส่วนใหญ่แม่ออยก็จะนำไปขายในร้านมือสอง แต่ว่าแม่ออยดูราคาแล้วนะคะ อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าเนี้ยมันยังพอเป็นประโยชน์กับคนอื่น แล้วก็รู้สึกว่าราคาก็ไม่ได้แพงมาก เพราะฉะนั้นการส่งต่อแบ่งปันรู้สึกว่าจะให้ประโยชน์กันมากกว่านะคะ แม่ออยก็เลยลองโพสต์ในเว็บไซต์ดูนะคะ ในเพจของตัวเองว่าใครต้องการจะใช้บ้าง คราวนี้ ก็มีเพื่อนๆนะคะที่ ต้องการรับแล้วก็แบ่งปันกันไปค่ะ ในญี่ปุ่นก็เลยต้องรีบไปส่งก่อนนะคะ ก่อนสิ้นปีเพราะช่วงปลายปีเนี้ยไปรษณีย์นี่จะค่อนข้างคนแน่นมากๆเลยแม่ออยก็จะต้องรีบไปส่งของก่อนปลายปีค่ะ
นี่ก็ดูสภาพห้องพี่บุญนะคะ เดี๋ยววันนี้จะปีใหม่ละ เขาของกลับมาจากโรงเรียนเยอะแยะแล้วก็มากองกองกองไว้นะ เดี๋ยวก็จะมาช่วยกันเก็บกัน ให้บุญช่วยเก็บ อยู่เก็บของลูก <laughs> ไม่ใช่เล่นกีตาร์เก็บของครับじゃあゆうちゃんこっち持ってきてください。いるものがいらないものが分けましょう。
これは教科書、いらない教科書は一応取っておばあちゃんが使うっていうから。
本当に？
うん。
これいる？ノート、付箋と。
いらない。点数見たでしょ。
じゃあ、これ、洗濯機。
おもちゃで有名なセイキンさん。
洗濯機洗うもの。じゃあ、ゆうちゃん。
ランランルー。
ゆうちゃん座って。
はい、よっこらしょ、はい、よっこらしょ、はい、説明。
こっちも。これゆうじくん？これお兄
はい、何が
ちゃん。
これで、これあいみ。
ああ、ゆうちゃん。パパ見せない。
ママ見て。2月。
うわ、すごい。
はい。
よくできましたね。
ゆうじくんもあゆみ。
いや、意味あるな。
ほら。
あ、すごい。
2学期に。
おー、すごいね。全部できたじゃん。ゆうちゃんもアニメ見せて。
見せろ、見せろ、見せろ。
これ捨てるもの。อันนี้เอาทิ้งนะลูก อันนี้ทิ้ง อันไหนไม่ใช้แล้วทิ้ง
ああ。これ1学期、2学期。はい、見て、ママ。
ไหน โอ้ นี่サッカー
2学期。
誰に？
ゆ
すごいできるよ。
นี่
ゆうちゃん行きたいじゃん。
これは、使う。
じゃあママ、あゆうちょうだい。これじゃない。
ハンコ使いに。
これ使うの？
あ、
あっち使うの？
あ、どれ？
ゆうちゃん持ってる。
これ使うもの。これはおばあちゃん。これどこにしまう？
いらないものはいっぱいあるから。
はーい。
これ、これじゃん。
はーい。これ全部おばあちゃんにあげよう、いらない。
これいらないものはおばあちゃん。おばあちゃん使うならいいけど、使わないなら捨てなさい。これね、パパに捨てるからね。
การจัดเก็บและการทิ้งสิ่งของสำหรับเด็กๆนะคะ เป็นเรื่องที่ต้องค่อยๆเรียนรู้กันค่ะ แม่ก็ต้องมาช่วยเด็กๆในการตั้งคำถามนะคะ ว่าอันไหนใช้ อันไหนไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้แล้วเราต้องจัดการกับสิ่งของชิ้นนั้นๆอย่างไร เช่น ถ้าอันไหนส่งต่อได้เราก็ส่งต่อนะคะ อันไหนไม่ใช้แล้วจริงๆ เราก็ต้องทิ้งไปค่ะ เพราะของชิ้นๆนั้นได้ทำหน้าที่ของเขาได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วค่ะ แต่สำหรับน้องยูนะคะ ยังต้องเรียนรู้เรื่องการทิ้งมากเลย เพราะเขายังเป็นเด็กนะคะ แล้วก็ยังมีความหวงของ การทิ้ง การอำลาสิ่งของนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของจะทำให้ยูมีอารมณ์อ่อนไหวง่ายค่ะ
แต่これはいる？いらないならポイポイって、ポイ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 。
いらない。いらない。いらない。これも。いらない。
うん。これいらない。
いらない。いらない。
見せてからよ。
これはテストのもだね。あ、いらない。はい、全部いりません。
そう。
すっからかんだね。
あとは、
これはいらない。
ゆうちょいる？もういらなかったらこれで捨てゆうちゃん。
いや、いるんですけど、
いる？
なんか書いてある。
まだいる？
あ、いや、いりません。くら寿司の鬼滅もう一枚。これはいら、いる。はい、これも。これは、
いる。いる。これゆうちゃんいらないな。
これない。あ、これ。イエーイ！
はい。
これはいる。これいらない。これぐらいかな。これ全部予備のだからね。
はい。ゆうちゃん、これは？ゆうちゃん、この自由帳いる？
これはいる。
いるの？オッケー。ของพี่บุญอะเยอะสุดนะลูก
え？
ของพี่ใจบุญเยอะมาก
う
ゆうちゃんは？ゆうちゃんは？これ遠藤知恵の。これ終わってからこれまでいっぱいやるから。
いや、それそんなか見てただけでだから。
そうだね。
ああ、いや、はい。
อันนี้พี่โบราณอีกไหม
いらない、いらない、いらない、全然いらない。
バイバイ。
いらない。
さようなら。
さようなら。これはどうすんの？
ใช่ไหม
知らない。
バイバイ、さようなら。
バイバイ。
はい、これセロテープ使います。
แม่ก็ไม่ทันสังเกตนะคะว่าตอนน้องยูบอกลาสิ่งของบายบายไซโยนาระเนี่ยยูก็มีความรู้สึกเสียใจนะคะ แล้วก็ต้องกำลังกลั้นน้ำตาอยู่ เพราะต้องบอกลาสิ่งของที่เขารักมากๆนะคะ
ああ。だる。
สุดท้ายนะคะน้องยูก็มีน้ำตาค่ะ แต่ว่าก็ต้องให้เขาค่อยๆเรียนรู้นะคะ แล้วก็ค่อยๆตัดใจจากสิ่งของที่ได้ใช้ประโยชน์จนเสร็จสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วนะคะ เราจะเก็บสิ่งของทุกอย่างไว้ไม่ได้ค่ะ
物が多いから。なんか幼稚園の時だからね。
นอกจากการจัดการสิ่งของแล้วนะคะ ยังต้องมาจัดการอารมณ์ของลูกด้วยเนี่ย ไม่ง่ายเลยค่ะ
片付けできないから。ゆうちゃん好きなの？ありがとうだけでいいよ。ありがとうってバイバイって。
สุดท้ายนะคะ เราก็จัดการเก็บห้องรกๆของเด็กๆให้เสร็จสิ้นได้ก่อนสิ้นปีค่ะ เพื่อที่จะต้อนรับสิ่งดีๆในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้
こんにちは。
ธรรมเนียมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของคนญี่ปุ่นก็คือการแต่งบ้านรับปีใหม่ค่ะ เพื่อต้อนรับเทพเจ้าแห่งวันปีใหม่ เรียกว่าโทชิอามิซามะ สิ่งมงคลที่คนญี่ปุ่นจะนำมาตกแต่งประดับบ้านก็มีหลายประเภทนะคะ ปีนี้นะคะแม่ได้ชิเมคาซาริจากคุณย่ามาค่ะ โอบาจัง ซึ่งคุณย่าไปเรียนการทำดอกไม้นะคะ การประดับตกแต่งดอกไม้มา คุณย่าก็เลยเอามาให้นะคะ โดยคนญี่ปุ่นจะตกแต่งประดับชิเมคาซารินี้ไว้ด้านบนของประตูบ้านค่ะ เพื่อเปิดทางให้เทพเจ้าแห่งวันปีใหม่เดินทางผ่านเข้ามาในบ้านของเราได้นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่คิดว่าทุกบ้านน่าจะมีในช่วงวันปีใหม่ก็คือคากามิโมจิค่ะ เป็นสิ่งของเพื่อเซ่นไหว้แด่เทพเจ้าปีใหม่ค่ะ หลังปีใหม่ช่วงวันที่ 11 มกราคมนะคะ ชาวญี่ปุ่นก็จะนำคากามิโมจินะคะมารับประทานกันภายในครอบครัวเรียกว่าคากามิบิรากิ โดยเชื่อว่าเราจะได้รับพลังจากเทพเจ้านะคะ จากโมจิที่เราทานเข้าไปค่ะ สังเกตได้ว่าก็จะมีส้มนะคะมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้เทพเจ้าปีใหม่กัน เรียกว่าส้มใดๆ ส้มใดๆนี้ก็จะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ค่ะ วันนี้แม่ออยก็จะพาเพื่อนๆมาเดินซูเปอร์ในช่วงก่อนวันปีใหม่นะคะ ช่วงฤดูหนาวเนี่ยส้มที่ญี่ปุ่นก็จะหวานแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะซูเปอร์ก็จะมีของโอเซจิเรียวริมาวางอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ เราแทบจะไม่ต้องทำกันเลย อย่างนี้แม่ออยเลือกเซตโอเซจิเรียวริเซตเล็กๆนะคะ ที่ทานได้หมดภายในมื้อเดียว อย่างเซตนี้ก็มีโอเซจิเซตโตะที่มีทั้งหมด 7 ชนิดนะคะ ก็เหมาะกับครอบครัวแม่ออยนะคะ ที่สามารถทานหมดภายในมื้อเดียว แล้วก็แม่ออยก็จะเลือกผักบางชนิดไปนะคะ อันนี้เป็นรากบัวเพื่อที่จะไปทำในส่วนที่ เราสามารถทำเองได้ง่ายๆค่ะ อันนี้ก็เป็นรากบัว นี่ก็เป็นโอเซจิเซตโตะที่เขาทำอยู่ในซูเปอร์นะคะ ปกติแม่ออยก็ไม่ค่อยได้ซื้อเพราะรู้สึกว่ามีรสชาติหวานมากเกินไปนะ ที่บ้านก็จะไม่ค่อยกินกัน อันนี้ก็ลด 20% เลยนะคะ
ตอนนี้นะคะมาก็ไปซูเปอร์ซื้อของโอเซจิเรียวริมาเสร็จแล้วนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็ซื้อนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำเอง เพราะว่ายุ่งมากๆนะคะ เดี๋ยวก็จะให้ดูส่วนใหญ่ก็เดี๋ยวจะมีส่วนที่ทำเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ซื้อมา เพราะว่าไม่งั้นเราต้องซื้อผักหลายชนิดนะคะ แม่ออยก็ที่บ้านไม่กินกันเยอะ เดี๋ยวจะเหลือก็เลยซื้อของพวกนี้มาแทนนะ แล้วก็ เป็นนี่นะคะ เป็นเซตเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะมาชวนเพื่อนๆจัดกันแล้วกัน ก็จัดแบบง่ายๆนะคะ โอเซจิเรียวริ ไม่ได้จัดอะไรยากมากมาย แล้วก็ทำอะไรง่ายๆเอง นั่นก็เป็นของที่แบบว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ทำนะคะ แล้วก็ ซื้อมาแล้วทานได้เลย อันนี้ก็เป็นของที่เราซื้อมาทำ แต่ก็ทำไม่เยอะหรอก ก็เดี๋ยวจะมาทำคืนนี้กันนะคะ มี พวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยมาก็ซื้อมาทำ เดี๋ยวจะลองทำดู ว่า ไอ้เลือกทำที่ของที่เราทานได้เท่านั้นนะคะ ส่วนใหญ่โอเซจิไม่ค่อยกินกันเท่าไหร่ที่บ้านก็เลยไม่ค่อยทำนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวคืนนี้ก็มาทำก่อนจะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้จะต้องเอาไปบ้านโอบาจังนะคะ ไปทานของโอบาจัง ก็เตรียมไว้แค่นี้แหละ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราจะมาทำโอเซจิเรียวริกันแบบง่ายๆเนาะ ที่เหลือก็เป็นสารพัดอาหารปกตินะคะ ไม่ได้เป็นโอเซจิเรียวริก็เป็นอาหารที่ซื้อเอาไว้กินช่วงปีใหม่นะคะ เดี๋ยวปีใหม่เขาก็จะปิด ซูเปอร์จะปิดแค่วันเดียวเท่านั้นเอง ปิดแค่1วัน เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ซื้อตุนอะไรไว้มากมาย ก็จะประมาณนี้ เนี่ยนะคะ นี่ก็เป็นพวกโอเซจิเรียวริที่ เราจะไม่ต้องทำนะ เป็นโอมิโซกะนะ วันนี้เราก็จะทานโอโซบะกันค่ะ นี่มาทานบ้านโอบาจังเนาะ โอบาจังก็ทำให้น่ากินมากเลย
いや、いや、いやいやいや。あ、お守り持ってきたね。お守り。
わさびでも七味でも七味唐辛子でも、わさびでも。
ん
七味。
七味唐辛子でも。
วันโอมิโซกะนะคะก็คือวันสุดท้ายของปีค่ะ ทำไมเราต้องทานโซบะในวันส่งท้ายปีเก่าด้วย ก็เพราะว่าคนญี่ปุ่นนะคะมีความเชื่อว่าความยาวของเส้นโซบะเนี่ยเปรียบได้กับการมีสุขภาพแข็งแรงและอายุยืนยาว
นี่ก็เป็นธรรมเนียมหรือสิ่งที่คนญี่ปุ่นทำกันก่อนวันสิ้นปีนะคะสำหรับครอบครัวแม่ออยก็ไม่ได้ทำตามธรรมเนียมญี่ปุ่นซะทุกอย่างค่ะแล้วก็ปรับแล้วก็นำมาใช้กับครอบครัวเราตามความเหมาะสมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้นะคะเอาไว้แม่ออยจะทำกิจกรรมช่วงวันขึ้นปีใหม่นะคะนำคลิปดีๆมาฝากกันอย่าลืมติดตามกันค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ